เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 2566 นะคะ โดยในวันนี้ค่ะคูหาจะเปิดให้คนไทยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจนถึงเวลา 17 นาฬิกานะคะ ซึ่งตั้งแต่ 8 นาฬิกาค่ะก็มีเหล่าคนบันเทิงออกไปร่วมใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองมากมาย อาทิ มาวิน ทวีผล ลูกเกด เมทินี เต้ย พงศกร มีน พีรวิชญ์ ดีเจเอกกี้ แก้ม วิชญาณี บุ๋ม ปนัดดา เก้า จิรายุ โตโน่ ภาคิน แล้วก็อีกมากมายกันเลยทีเดียวนะคะ และคนที่พลาดไม่ได้เลยนะคะก็คือขวัญใจหน่วยเลือกตั้งค่ะ พี่เบิร์ด ธงไชยของเรานั่นเองนะคะที่เรียกได้ว่าเดินทางมาที่บริเวณหน่วยเลือกตั้งที่
อืม
60 ค่ะ เต็นท์บริเวณชุมชนหมู่บ้านสุขใจ ซอยวชิรธรรมสถิตนะคะ 43 สุขุมวิท 101/1 ตั้งแต่เวลาประมาณ 9:30 น.นะคะ พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน เชิญชวนทุกคนมาใช้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ
พี่เบิร์ดว่าอยากให้ทุกคนออกมานะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามจะรักใครชอบใคร จะมีในใจที่แตกต่างกันมีความคิดที่แตกต่างกันก็ตามขอให้ออกมาใช้เสียงของตัวเองนะครับเบิร์ดกับแฟนเพลงทั้งประเทศเลยนะครับขอเอาใจช่วยทุกคนที่ได้ไปไม่ว่าใครจะได้ไปก็ตามนะครับก็ขอให้เป็นคนไทยที่รักเมืองไทยจริง ๆ แล้วก็รักคนไทยจริง ๆ นะครับ เด็กๆกับคนที่อายุเกินอย่างพี่เบิร์ด <laughs> 16 ไปแล้วนะครับ 16 ไปแล้วหรือว่า 16 ขึ้นไปแล้วหรือว่ามา 16 อีกทีแบบพี่เบิร์ดเนี่ยออกมาเถอะครับออกมาใช้สิทธิ์นะครับออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเอง แล้วจะรู้ว่ามันมีความสุขขนาดไหนที่เราได้ใช้คุณค่าของตัวเราเองเนี่ย พี่เบิร์ดชอบคำหนึ่งคือการบริหารบ้านเมือง เราก็มีส่วนเหมือนกัน เราทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลงได้ด้วยมือของตัวเอง นะครับออกมาเถอะครับออกมานะครับ
ด้านนาย ณภัทรนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในช่วงเช้านะคะที่อุ่นโฮเทลแบงคอกซอยโยธินพัฒนา เจ้าตัวเผยว่าในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะคะตัวผมเองมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถือก็เป็นหนึ่งเสียงตัวแทนวัยรุ่นด้วยค่ะ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 14 พฤษภานะครับ เป็น วันที่อากาศดีนะ แล้วก็เป็นวันที่ผมว่าทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจที่จะออกบ้านแต่เช้า เพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะครับ เพื่อมาเลือกตั้งนะครับผมก็วันนี้ตัวผมเองเนี่ยก็ทำหน้าที่แล้วก็มาใช้สิทธิ์ของผมนะครับ เป็นหนึ่งเสียงของสิ่งหนึ่งเสียงของวัยรุ่นแล้วกันเจนของผมนะครับในเจนนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใครที่ยังอยู่บ้านตอนนี้นะครับรีบอาบน้ำนะครับแล้วรีบออกจากบ้านเลยนะครับ เพื่อไปใช้สิทธิ์นะครับแล้วอย่าลืมนะครับ ดูพรรคแล้วก็สสของตัวเองนะครับ เช็คนะครับผมเพื่อความชัวร์100%นะครับแล้วก็มาเช็คที่ข้างหน้าอีกทีนะครับผมยังไงก็อ๋อแนะนำอีกอย่างนะครับว่าให้เตรียมปากกาไปเองนะครับเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีแบบอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะที่แบบ เขียนได้ลบได้อะไรยังไง ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมปากกาของตัวเองไปให้เรียบร้อยนะครับผมเพื่อ ความชัวร์แล้วก็ความโปร่งใส
รอมานานไหมคะในการที่จะมาใช้สิทธิ์วันนี้ค่ะคนไทย
รอครับ ลงคิวไว้ในปฏิทินตัวเองเลยครับคิวงานว่าวันนี้วันเลือกตั้งลงมานานแล้วครับผมว่าจริงๆมันเป็นอะไรที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดไม่ว่าจะชนไม่ว่าจะรวยจะจนจะทำงานอะไรก็แล้วแต่จะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดนั่นก็คือ1เสียง1สิทธิ์เท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเป็นเสียงที่มีค่ามากๆไม่อยากให้ทุกคนละเลยตรงนี้นะครับแล้วก็ อย่าขายมันให้กับใครครับสิทธิ์นี้มีค่ามากๆถ้าวันหนึ่งขายไปผมไม่รู้นะที่สิ่งที่ผมคิดนะ สิ่งที่เราขายไปมันอาจจะกลับมาทำร้ายตัวเราเองหรือคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวคนใกล้ตัวอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นหนึ่งสิทธิ์นี้อยากให้ทุกคนได้ใช้อย่างคุ้มค่านะครับผมก็อยากให้ทุกคนออกมาใช้สิทธิ์วันนี้วันที่ 14 พฤษภาคมกันให้เยอะๆนะครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ